สวัสดีค่ะ จากสภาวะการปัจจุบันที่โลกของเราเต็มไปด้วยมลภาวะ การทำลายป่าไม้ และภูมิอากาศที่เปลี่ยนไป ข่าวติดเทรนด์วันนี้มาพบกับกลุ่มทักษะที่สำคัญ รวมถึงอาชีพที่มีเป้าหมายเชิงกลยุทธ์ในการสนับสนุนการพัฒนามนุษย์ ในการทำธุรกิจที่ไม่ส่งผลกระทบต่อด้านลบของระบบนิเวศค่ะ หรือชุมชนท้องถิ่นและช่วยให้สังคมเติบโตอย่างยั่งยืน และมีความเป็นอยู่ที่ดีกับเรื่อง Green Skill หรือทักษะสีเขียวค่ะ
Green Skill ทักษะสีเขียว ทักษะสีเขียวคือ skill ที่ต้องมีความชำนาญด้านเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เพื่อนำความรู้ด้านการป้องกัน อนุรักษ์ และกำจัดมาใช้ประโยชน์กับการสร้างอาชีพ เพราะเนื่องจากโลกของเราเต็มไปด้วยมลภาวะ การทำลายป่าไม้และภูมิอากาศที่เปลี่ยนไป จากข้อมูลของ ที ซี ดี ซี โดยกล่าวถึงข้อมูลจากโครงการสิ่งแวดล้อมแห่งสหประชาชาติ กลุ่มงานสีเขียว หมายถึงกลุ่มงานที่มีเป้าหมายเชิงกลยุทธ์ ในการสนับสนุนการพัฒนามนุษย์ ในการทำธุรกิจที่ไม่ส่งผลกระทบด้านลบ ต่อระบบนิเวศ หรือชุมชนท้องถิ่น ทั้งยังช่วยให้สังคมเติบโตอย่างยั่งยืน และมีความเป็นอยู่ที่ดี Green Skill มีอะไรบ้าง หนึ่ง Climate Change ความรู้และทักษะเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ อาชีพที่เกี่ยวข้อง นักอุตุนิยมวิทยา ผู้เชี่ยวชาญด้านการเกษตร ที่ปรึกษานโยบาย นักชีววิทยาทางทะเล สอง Sustainable Design ความรู้และทักษะในการออกแบบอย่างยั่งยืน เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม อาชีพที่เกี่ยวข้อง ผู้จัดการฝ่ายสถาปัตยกรรม ภูมิสถาปนิก ผู้อำนวยการฝ่ายออกแบบตกแต่งภายใน นักวางผังเมือง ผู้ดูแลระบบการก่อสร้าง สาม Renewable Energy ความรู้และทักษะเกี่ยวกับพลังงานหมุนเวียน อาชีพที่เกี่ยวข้อง วิศวกรธุรกิจ นักวิเคราะห์การเงินโครงการ วิศวกรฝ่ายจัดจำหน่าย ผู้จัดการฝ่ายจัดหาที่ดิน วิศวกรขายโครงการ สี่ Energy Efficiency ความรู้และทักษะในการจัดการพลังงานอย่างมีประสิทธิภาพ อาชีพที่เกี่ยวข้อง วิศวกรประปา ผู้จัดการฝ่ายสาธารณูปโภค รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารทรัพยากรอาคาร วิศวกรเครื่องทำความร้อนและเครื่องปรับอากาศ ห้า Agronomy ทักษะการบริหารจัดการพืชไร่ อาชีพที่เกี่ยวข้อง ผู้ช่วยฝ่ายปฏิบัติการขาย นักกีฏวิทยา ผู้ผลิตไวน์ ตัวแทนฝ่ายขายด้านเทคนิค หก Erosion Control ความรู้และทักษะในการควบคุมการกัดเซาะ อาชีพที่เกี่ยวข้อง ผู้อำนวยการโยธาธิการ ผู้ตรวจสอบการก่อสร้าง ผู้จัดการโครงการสำรวจ นักออกแบบโยธา วิศวกรขนส่ง เจ็ด Environmental Awareness จิตสำนึกด้านสิ่งแวดล้อม อาชีพที่เกี่ยวข้อง ผู้จัดการอุทยาน ผู้ช่วยด้านความปลอดภัย เจ้าหน้าที่ระบบสารสนเทศทางภูมิศาสตร์ นักภูมิศาสตร์ นักโบราณคดี อาชีพทักษะสีเขียวที่ต้องการในตลาดแรงงานไทย ในประเทศไทย แนวโน้มอาชีพที่ต้องใช้ทักษะสีเขียว มีการเติบโตขึ้น ตามความตระหนักรู้ด้านสิ่งแวดล้อม และการเปลี่ยนแปลงสู่เศรษฐกิจสีเขียว ต่อไปนี้คือแนวโน้มอาชีพที่น่าจับตามอง ผู้จัดการด้านความยั่งยืน นักวิทยาศาสตร์ข้อมูลด้านสิ่งแวดล้อม วิศวกรพลังงานทดแทน ผู้เชี่ยวชาญด้านการจัดการขยะ นักเกษตรอินทรีย์ นักวิเคราะห์ด้านความยั่งยืน ผู้เชี่ยวชาญด้านการอนุรักษ์และฟื้นฟูสิ่งแวดล้อม นักออกแบบสถาปัตยกรรมสีเขียว
ถึงแม้ว่าเทรนด์ทักษะสีเขียวจะเริ่มเข้ามามีบทบาทต่อโลกมากขึ้น แต่ทักษะสีเขียวก็ยังเป็นสิ่งที่หายากในตัวแรงงานปัจจุบัน และกำลังขาดแคลนมากขึ้นในอนาคต ซึ่งความต้องการในอาชีพเหล่านี้ไม่เพียงแต่สะท้อนถึงความตระหนักรู้ด้านสิ่งแวดล้อมเท่านั้น แต่ยังเป็นส่วนหนึ่งของการปรับตัวของเศรษฐกิจไทย สู่การพัฒนายั่งยืนและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากขึ้น พบกันใหม่วันพฤหัสบดีหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ